ห้า สูตรเช็คความแข็งแรงทางการเงินผลลัพธ์จากการทำงบส่วนบุคคล ความแข็งแรงทางการเงินเป็นสิ่งที่เราควรให้ความใส่ใจ และคอยเช็คอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปกับความแข็งแรงทางร่างกาย เพราะถ้าเราใส่ใจแต่สุขภาพร่างกาย เราก็อาจจะมีอายุที่ยืนยาว แต่ถ้าเราใส่ใจทั้งสุขภาพร่างกาย และ ควบคู่กันไปเราก็จะมีอายุที่ยืนยาวและมีกินมีใช้อย่างมีความสุขด้วย การเช็คความแข็งแรงของสุขภาพร่างกาย เราอาจทำได้โดยการตรวจสุขภาพประจำปี แต่ถ้าเป็นความแข็งแรงทางการเงินแล้ว ตรงนี้อาจจะมีวิธีการเช็คที่หลากหลาย อย่างในวันนี้เราก็จะมาเช็คความแข็งแรงทางการเงิน ด้วยตัวเลขจากงบการเงินส่วนบุคคลกัน ซึ่งประกอบด้วย สี่ ไอเทมหลักคือสินทรัพย์หนี้สิน จากงบดุลส่วนบุคคล และรายได้ค่าใช้จ่าย จากงบกระแสเงินสดส่วนบุคคล ที่เราจะต้องเข้าใจก่อนถึงจะเช็คความแข็งแรงทางการเงินได้อย่างแม่นยำ เดี๋ยวจะพาไปตรวจเช็คสุขภาพการเงินด้วยตัวเองแบบง่ายๆไปด้วยกัน สอง ไอเทมหลักจากงบดุลส่วนบุคคลที่จะช่วยบอกให้เรารู้ถึงฐานะทางการเงินที่แท้จริงว่ามีความมั่งคั่งแค่ไหน โดยคิดจากมูลค่าสินทรัพย์ของเราว่ามีมากกว่าหนี้สินหรือไม่ ถ้ามากกว่าก็เท่ากับว่าเรามีความมั่งคั่งเป็นบวก แต่หากน้อยกว่าก็เท่ากับเรามีความมั่งคั่งเป็นลบ ซึ่งไม่ใช่สัญญาณที่ดีแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสินทรัพย์และหนี้สินมีกี่ประเภทอะไรบ้าง สินทรัพย์ คือทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของที่มีมูลค่าและเป็นของเราแบ่งออกเป็นสามประเภทขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ขององค์การมีสินทรัพย์ตามนี้ สินทรัพย์สภาพคล่อง คือสินทรัพย์ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ทันที ใช้จ่ายได้สะดวกเช่นเงินสดเงินฝากธนาคารทองคำและอื่นๆ สินทรัพย์เพื่อการออมและการลงทุน คือสินทรัพย์ที่มีไว้เพื่อหาผลตอบแทน เช่นหุ้นสามัญกองทุนรวมหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลที่ดินและอื่นๆ สินทรัพย์เพื่อใช้ส่วนตัว คือสินทรัพย์ที่มีไว้เพื่อใช้งานเป็นหลัก เช่นบ้านคอนโดรถยนต์เครื่องแต่งกายและอื่นๆ คือภาระผูกพันที่เราต้องชดใช้แก่ผู้อื่น หนี้สิน คือภาระผูกพันที่เราต้องชดใช้แก่ผู้อื่น แบ่งออกเป็นสองประเภทขึ้นอยู่กับระยะเวลาตามนี้ หนี้สินระยะสั้น คือหนี้สินที่มีกำหนดชำระคืนเงินต้นภายในหนึ่งปี เช่นหนี้บัตรเครดิตผ่อนจ่ายโทรศัพท์มือถือและอื่นๆ หนี้สินระยะยาว คือหนี้สินที่มีกำหนดชำระคืนเงินต้นมากกว่าหนึ่งปี เช่นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์และอื่นๆ ต่อมาจะเป็น สอง ไอเทมหลักจากงบกระแสเงินสดส่วนบุค รายได้และค่าใช้จ่าย สอง ไอเทมหลักจากงบกระแสเงินสดส่วนบุคคล ที่จะช่วยบอกให้เรารู้ถึงกระแสเงินสดตามชื่องบเลย ว่าเป็นบวกหรือติดลบ หรือเรียกง่ายๆว่าเรามีรายได้พอกินพอใช้ในชีวิตประจำวันหรือไม่นั่นเอง โดยคิดจากรายได้ลบค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นบวกแสดงว่าเรายังมีรายได้พอกินพอใช้ แต่หากเป็นลบก็แสดงว่าเรามีรายได้ไม่พอกินพอใช้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายได้และค่าใช้จ่ายมีกี่ประเภทอะไรบ้าง รายได้ คือเงินที่เราได้รับมาแบ่งออกเป็นสามประเภทขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของเงินตามนี้ รายได้จากการทำงาน คือเราต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินมา เช่นเงินเดือนโบนัสค่าคอมมิชชั่นและอื่นๆ รายได้จากสินทรัพย์ คือผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่เราไปลงทุน เช่นดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าและอื่นๆ รายได้อื่นๆ คือเงินที่เราได้มาโดยไม่ต้องทำงานหรือลงทุน เช่นถูกลอตเตอรี่ได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่และอื่นๆ ค่าใช้จ่าย คือเงินที่เราจ่ายออกไปแบ่งออกเป็นสามประเภทขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ขององค์การใช้จ่าย ตามนี้ ค่าใช้จ่ายคงที่ คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเท่ากันทุกเดือน เช่นค่าผ่อนคอนโดค่างวดรถยนต์และอื่นๆ ค่าใช้จ่ายผันแปร คือค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากันในแต่ละเดือน ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้เช่นค่ากินค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆ ค่าใช้จ่ายเพื่อการออมและลงทุน คือเงินที่จ่ายออกไปเพื่อหาผลตอบแทนจากการออมหรือลงทุน เช่นซื้อกองทุนรวมซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรรัฐบาลและอื่นๆ มาถึงตรงนี้เมื่อเราเข้าใจทั้งสี่ไอเทมหลักในงบการเงินส่วนบุคคล และสามารถบันทึกรายการสินทรัพย์หนี้สินและรายได้ค่าใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาเช็คความแข็งแรงทางการเงิน เพื่อที่จะได้รู้ว่าสถานะทางการเงินของเราในตอนนี้ถือว่ามีความแข็งแรงดี หรือมีตรงไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุง เพื่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวโดยจะมีทั้งหมด ห้า สูตรลองมาเช็คไปพร้อมๆกันได้เลย อัตราส่วนแสดงความอยู่รอด แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการอยู่รอดของเราตามชื่อเลย โดยสูตรนี้คำนวณจากรายได้ต่อเดือน ค่าใช้จ่ายต่อเดือน และควรมีมากกว่าหนึ่งเช่นเรามีรายได้ต่อเดือน สามหมื่น บาท มีค่าใช้จ่ายต่อเดือน สองหมื่น บาท จะคำนวณได้เท่ากับเศษ สามหมื่น ส่วน สองหมื่น เท่ากับ หนึ่งจุดห้า แปลว่าเราอยู่รอดเพราะมีเงินเพียงพอที่จะใช้จ่ายในแต่ละเดือน ช่วยลดโอกาสในการนำเงินเก็บออกมาใช้จ่าย หรือการก่อหนี้เพิ่มแปลว่าเราอยู่รอดเพราะมีอัตราส่วนสภาพคล่อง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้สินระยะสั้น โดยสูตรนี้คำนวณจากสินทรัพย์สภาพคล่อง หนี้สินระยะสั้น และควรมีมากกว่าหนึ่งเช่นเรามีสินทรัพย์สภาพคล่อง หนึ่งแสน บาท มีหนี้สินระยะสั้น ห้าหมื่น บาท จะคำนวณได้เศษ หนึ่งแสน ส่วน ห้าหมื่น เท่ากับสองแปลว่าเรามีเงินเพียงพอที่จะชำระหนี้สินระยะสั้น ช่วยลดโอกาสการก่อหนี้เพิ่มหรือการเป็นหนี้เสีย อัตราส่วนสภาพคล่องพื้นฐาน แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเอาตัวรอดจากภาวะฉุกเฉินโดยสูตรนี้คำนวณจากสินทรัพย์สภาพคล่อง ค่าใช้จ่ายต่อเดือน และควรมี สามถึงหก เช่นเรามีสินทรัพย์สภาพคล่อง หนึ่งแสน บาท มีค่าใช้จ่ายต่อเดือน สองหมื่น บาท จะคำนวณได้เศษ หนึ่งแสน ส่วน สองหมื่น เท่ากับ ห้า แปลว่าเรามีเงินสำรองไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉิน ช่วยลดโอกาสการรบกวนเงินลงทุนเพื่ออนาคตมาใช้จ่าย หรือการก่อหนี้เพิ่ม อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์ แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงินของเรา โดยสูตรนี้คำนวณจากหนี้สิน สินทรัพย์และควรมีไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เช่นเรามีหนี้สิน หนึ่ง ล้านบาท มีสินทรัพย์ สอง ล้านบาท จะคำนวณได้เศษ หนึ่ง ล้านส่วน สอง ล้านเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แปลว่าเรามีความมั่นคงทางการเงินช่วยเพิ่มโอกาสให้สินทรัพย์เราเติบโตมากขึ้น ไม่ต้องพะวงกับภาระดอกเบี้ยมากนัก อัตราส่วนแสดงความสามารถในการชำระหนี้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้ตามชื่อเลย แต่ในสูตรนี้จะเน้นไปที่ยอดหนี้ที่จะถึงดิว เช่นยอดหนี้ที่ต้องผ่อนชำระหรือยอดหนี้ที่ต้องปิดตรงนี้เราอาจจะมองเป็นหนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หรือ สิบสอง เดือนข้างหน้าก็ได้ โดยสูตรนี้คำนวณจากจำนวนหนี้ที่ต้องชำระ รายได้และควรมีน้อยที่สุด เช่นเรามีหนี้ที่ต้องชำระ ห้าพัน บาทในหนึ่งเดือนข้างหน้าแล้วคาดว่าจะมีรายได้เข้ามา สามหมื่น บาทก็จะคำนวณได้เศษ ห้าพัน ส่วน สามหมื่น เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด แปลว่าเรามียอดหนี้ที่ต้องชำระน้อยเมื่อเทียบ